อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เช้าวันนี้พี่อนงก็อยู่ที่ทุ่งนาอีกเช่นเคยนะคะ เอาบรรยากาศอีสานบ้านเฮามาฝากมาต้อนพี่น้องอีกคือเก่าเด้อจ้า ที่นี่ทุ่งนาบ้านหลักด่านนะคะ เอาบรรยากาศลมหนาวๆมาฝากพี่ต้อนน้องยามมื้อเช้ากับสคริปต์ยาวออดีมานอีกเช่นเก่าเช่นเคย เป็นยังไงบ้างหนาวไหมเอ่ยนะคะ พี่น้อง ทางนี้หนาวอยู่เด้อ มื้อนี้ลมแฮงจ้า ลมว่อยๆพี่น้องมาพร้อมกับความหนาวนะคะ ลมหนาวหวนกลับมาอีกครั้งนะคะ สงสัยสิมาสั่งลาหน้าหนาวแล้วนะคะ จะเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์แล้ว วันนี้ก็เป็นวันจ่ายของวันตรุษจีนนะคะ เอาบรรยากาศยามเช้าที่ทุ่งนามาฝาก ตอนนี้ก็ 8 โมงเช้าแล้วนะคะ พี่อนงก็ออกมาทุ่งนาเด้อ มารับลมเย็นๆนะคะ มาหาบันทึกภาพสวยๆ ทำเป็นสคริปต์ยาวออดีมานฝากเพื่อนๆนะคะ หางานส่งนะคะ เอาธรรมชาติท้องไร่ท้องนา อีสานบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง มาฝากพี่ฝากน้องนะคะ อันนี้ก็เป็นนาป้าของพี่อนงเองเนาะค่ะ นาแม่ใหญ่ไพ เครื่องสูบน้ำก็สูบจากน้ำบาดาลนะคะ น้ำบาดาล น้ำใต้ดินพุ้นละ ใสใสพี่น้อง ใสเป็นตาอาบนะคะ สูบใส่ทุ่งนาพี่น้อง นา 11 ไร่ของแม่ใหญ่ไพ สุดลูกหูลูกตานะคะ หม่องนี้ก็คือหม่องเพิ่นหลกกล้านะคะ หลกกล้าไปสามข้าว ขยันมากเลยนะคะ บ่หนาวนะคะพี่น้อง พี่อนงน่ะหนาวบ่กล้าลงน้ำยามมื้อเช้านะคะ แม่ใหญ่ไพกับพ่อใหญ่ต่วยลาวเป็นคนขยันพี่น้องเอ้ย พากันเฮ็ดอยู่เบิดปีเบิดชาติสองเฒ่านะคะ เฮ็ดนาปัง เฮ็ดนาปี เฮ็ดอยู่เบิดปี สมัยแต่กี้พี่น้อง หม่องลาวเฮ็ดนาปังนี่ เป็นโพนบักใหญ่เด้พี่น้อง เป็นโพน ลาวถมปลูกหอมนะคะ ปลูกหอมแดง ปลูกกระเทียม ปลูกถั่วดินนะคะ สมัยแต่กี้เนาะ ปลูกข้าวโพดนะคะ ลาวได้ขายว่าซั่นพี่น้อง ขายจนรวย ทีนี้ลาวสุขภาพลาวบ่ค่อยดี ลาวก็เลยเปลี่ยนนะคะ โละโพนออกมาเฮ็ดเป็นนาคือเก่านะคะ เฮ็ดเป็นนาปังบัดทีนี้พี่น้อง ทำนาปังทั้งปีทั้งชาติเลยนะคะพี่น้อง แม่ใหญ่ไพกับพ่อใหญ่ต่วย เฮ็ดนาปีแล้วก็เฮ็ดนาปังต่อ อันนี้นาข้างกันเพิ่นไม่ทำนะคะ เพราะว่าน้ำเนาะมันไม่เพียงพอพี่น้อง มันเป็นน้ำใต้ดิน ถ้าเราไม่มีทุนพอทำไม่ได้นะคะ ต้องเป็นคนที่มีทุน เป็นคนที่ขยันนะคะ ขยันอดทนนะคะ เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดนาปังนี่มันถืกหน้าหนาวเด้พี่น้อง มันก็จะอากาศหนาวเย็นแน่จักหน่อยนะคะเนาะ ลมว่อยว่อย ต้องเฝ้าเครื่องสูบน้ำนะคะ เฝ้าเครื่องสูบน้ำกลางคืน เฝ้าเบิ่งระดับน้ำว่าน้ำมันพอดีกับข้าวบ่เนาะค่ะ เป็นการที่ทำนาที่ลำบาก แต่เพิ่นบอกว่าเวลาเก็บเกี่ยวมันหายเมื่อยเพิ่นว่า มันได้เยอะกว่านาปี 2 เท่าถึง 3 เท่าเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ ผู้เพิ่นเฮ็ดนะคะ ถามเพิ่น เพิ่นก็บอกนะคะว่ามันได้ดีกว่านาปีก็เลยขยัน เพิ่นว่านะคะ ก็เลยขยัน เพราะว่าเวลาเก็บเกี่ยว สมมุติว่านาปีเราได้ 4-5 ตันนะคะ นาปังก็สิได้ 9 ตัน 10 ตัน เพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นว่ามันได้หลายกว่ากัน เพิ่นว่า อันนี้พี่อนงค์ก็ถามเจ้าของนานะคะ ไม่ใช่พี่อนงค์เดานะ พี่อนงค์ถามลุงต่วยนะคะ ลุงต่วยบอกให้ฟัง เพิ่นว่ามันได้หลายกว่านาปีอยู่นะนง เพิ่นว่าประมาณสองเท่าพุ้นใด เพิ่นว่าก็ข่อยสิมัน ลาวว่าเนาะค่ะ ขายได้เทื่อละหลาย ลาวว่าจั่งซี้เนาะ อันนี้ก็สัมภาษณ์พ่อใหญ่ต่วยนะคะ พ่อใหญ่ต่วยเล่าให้ฟังนะคะ เอาบรรยากาศท้องทุ่งมาฝากนะคะ งามๆ มาผ่อนคลายนะคะ มาผ่อนคลาย มาทักทาย มาให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งความเขียวขจี ผ่อนคลาย ส่งความสดชื่นนะคะ บ้านเฮาก็ยังหนาวอยู่พี่น้อง ก็ยังหนาวลมแรงอยู่เหมือนเดิมนะคะ ข้าวปีนี้ก็งามงาม แต่ไม่รู้ว่าข้าวพันธุ์อะไรนะพี่น้อง มาถ่ายนาเพิ่น บ่แม่นนาเจ้าของดอกนะคะ มาหาถ่ายเอาวิวงามๆ ส่งพี่ส่งน้อง นาป้าเจ้าของนี่ล่ะ มันอยู่ใกล้เฮือนนะคะ มันอยู่ใกล้เฮือน ออกมาบ่ไกลก็แม่นทุ่งนานะคะ ก็เลยชอบออกมานะคะ เวลาเหนื่อยๆ เครียดๆ ออกมาเห็น <coughs> ข้าวงามๆ สวยๆ มาเบิ่งต้นตาลสูงๆ มานั่งฟังเสียงลมเย็นๆ มันก็เป็นการผ่อนคลายอีกอย่างหนึ่ง ทำให้เรามีความสุข เสพธรรมชาติ ท้องไร่ท้องนา มันเงียบๆ เนี่ยพี่น้อง เงียบๆ แล้วมานั่งฟังเสียงลมเย็นๆ เสียงนกนะคะ มันทำให้จิตใจเราสงบนะคะ มันเฮ็ดให้จิตใจเฮาสงบนะคะ อาจจะเป็นเพราะเราแก่เนาะ พี่อนงค์คิดว่าพี่อนงค์เฒ่าเนาะ มันก็เลยชอบแบบธรรมชาติ ชอบความเงียบสงบ ไม่ชอบความวุ่นวายแหมพี่น้อง คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่